ก็จะเห็นความต่างนะครับของราง 100 ปอนด์กับราง UIC 54 นะครับ UIC 54 ก็เป็น 54 กิโลกรัมต่อความยาวหนึ่ง เห็นได้ว่ารางใหม่นะครับ จะใหญ่กว่าเล็กน้อยครับ จะต้องมีการเปลี่ยนราง ขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นการใส่ประกับนะครับ ยึดรางเข้าด้วยกันนะครับ เชื่อมต่อกันเพื่อให้รถวิ่งได้ชั่วคราวก่อน เดี๋ยวจะทำการเชื่อมรางทีหลังนะครับ